พ่อไกรทองก็รู้ว่าข้ากับเมียเนี่ยจะไปมีเรื่องอะไรกับใครที่ไหน ยิ่งมาฉุดลูกสาวกันแบบเนี้ย ยิ่งไม่มีทางเลย แล้วไอ้คนที่จับได้เนี่ยมันก็ไม่รู้เรื่องอะไร แล้วอย่างนี้แล้วเราจะไปตามหาคนจ้างมันได้ที่ไหนล่ะ
แต่ไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีแล้วนี่ขอรับ
มันก็ใช่ แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือความปลอดภัยของลูกข้านะพ่อไกรทอง
ท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีขอรับ ทิดอ่ำเป็นท่านเศรษฐี
ทำไมไอ้อ่ำมันมีอะไร
ทิดอ่ำโดนจระเข้ลากไปกินเจอศพถูกกินขาดครึ่งตัวอยู่ที่โครงน้ำข้างหน้านี่ขอรับ
ไปไปตาข้าไปดู ไอ้เลยยำ
พี่ตะเภาแก้ว มีอะไรเหรอจ๊ะ
พี่แค่อยากคุยเรื่องค่าเสื้อผ้าบ่าวเท่านั้นเองจ้ะ นี่ เจ้าอาบน้ำมาหรือ นึกยังไง ถึงอาบน้ำตอนกลางวันจ๊ะ ทำอะไรของเจ้า
ข้าดูว่ามีคนอยู่แถวนี้หรือเปล่า พ่อชาญให้น้ำปรุงข้ามา กลิ่นหอมนัก แต่ข้าไม่อยากใช้ทั้งที่เหงื่อเต็มตัวก็เลยไปอาบน้ำก่อนนะจ๊ะ พี่ลองใช้ดูสิจ๊ะ
ขอบน้ำใจจ้ะแม่น้องรัก
พี่ ตะเภาแก้ว
มีอะไรหรือ
ข้าจะถามว่า ลองใช้น้ำปรุงแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ไอ้ชาน ออกมาสิวะ มุดหัวอยู่ที่ไหนอย่าดีแต่หลบอยู่ใต้ผ้าถุงผู้หญิงออกมา ไอ้ชาน ไอ้เดรัจฉาน กูรู้ว่ามึงยังอยู่ที่นี่ ออกมา
เจ้านั่นแหละออกไปอย่ามาหยาบคายแสดงความกักขระที่เรือนข้านะ
เจ้าไม่รู้อะไรอย่าออกรับแทนมันดีกว่า ไปเรียกไอ้สัตว์เลื้อยคลานนั่นออกมา
ตายด่ากันแรงขนาดนี้เชียวหรือพ่อชาญไปทำอะไรให้พ่อไกรทอง
แม่ฟูไปถามมันเองดีกว่า เว้นแต่มันจะซุกหัวอยู่ใต้สบายผู้หญิงจนไม่กล้าออกมา ไอ้ชาน อย่าอยู่เลยมึง
อย่านะ จับเขาสิ
ชาน ปล่อย แน่จริงมึงอย่าให้ผู้หญิงช่วยสิวะ มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามากูไม่กลัวมึงหรอก มึงเข้ามา
อย่าหยาบคายหรือคิดร้ายต่อพ่อชาญนะ มีเช่นนั้น ข้ากับเจ้าต้องเห็นดีกัน
คุณหนูทำไมต้องโกรธขนาดนั้นน่ะ
ข้าขอน้ำใจแม่ตะเภาทอง และแม่ตะเภาแก้วยิ่งนัก แต่ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเหตุใดเจ้าถึงต้องด่าทอข้าเช่นนี้
กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องยังจะมาตีหน้าซื่ออีก เมื่อคู่มีจระเข้มาคาบเพื่อนท่านเศรษฐีไปกินถ้าไม่ใช่เองแล้วจะเป็นใคร
เลอะเทอะ จระเข้กินคนและเกี่ยวอะไรกับพ่อชาญ หาเรื่องกันชัดๆ
นั่นน่ะสินะ ไม่เกี่ยวกันหรอกพ่อไกรทอง
ข้าเข้าใจเองแล้ว แต่ข้าอยู่ในเขตบ้านตลอด บ่าวไพร่ที่นี่ก็เป็นพยานให้ได้ แต่ข้าจะกลับไปไต่สวนทวนความให้เองอย่าห่วงเลย
ไต่สวนทวนความอะไรกันหรือพ่อชาญ
กูไม่เชื่อมึงหรอกมึงอย่าหนีนะเว้ย
เองจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจ แต่ข้าจะกลับไปจัดการประเดี๋ยวนี้แหละ แต่ถ้าเองยังข้องใจ เองค่อยมาหาข้าใหม่ ข้าพร้อมทุกเมื่อเองก็รู้
พ่อชาญจะกลับแล้วหรือจ๊ะ
ข้าไปส่งนะ
เจ้ายังแต่งตัวไม่เรียบร้อย อยู่นี่แหละ เดี๋ยวพี่ไปเอง
ปล่อย มันไปแล้วปล่อยข้าได้หรือยังฮะ
สัญญามาว่าจะไม่ไปตามหาเรื่องพ่อชาญอีก
ปกป้องมันสักขนาดนี้ ข้าจะทำอะไรได้อีกล่ะ ข้าสัญญา
ปล่อย
ว่าชาญ จะไปจัดการเรื่องจระเข้กินคนได้ยังไง
เนื้อตัวแน่นแน่นคุณหนูไม่น่าให้ปล่อยเลย
จริงจ้ะ เฮ้ยกลิ่นอะไรน่ะพี่ฟูหอมหอม
เฮ้ย เอ็งก็ได้กลิ่นเหมือนกันหรือวะน้องฝอย ข้าเนี่ยได้กลิ่นจากตัวคุณหนูตะเภาแก้วแต่ข้าไม่กล้าถาม
เหรอ
กลิ่นติดทนขนาดนี้เชียวหรือ ของดีจริง
พ่อชาญจะกลับแล้วหรือจ๊ะ หรือว่าพ่อโกรธเคืองพ่อไกรทอง ต่อไปข้าจะสั่งไม่ให้มาเหยียบที่เรือนอีก พ่ออย่าเพิ่งรีบกลับเลยนะจ๊ะ
ขอบน้ำใจเจ้านะ แต่ข้าไม่ได้เคืองไอ้ พ่อไกรทอง แต่เป็นหน้าที่ข้า ที่ต้องกลับไปดูแลความเรียบร้อยที่บ้านข้า และพรุ่งนี้ข้ากลับมาใหม่
พ่อพูดจริงหรือจ๊ะ
จริงสิ ข้าไปแล้วนะ มันผู้ใดแอบมากินคนกันแน่ กล้าขัดคำสั่งข้าเชียวหรือ
ท่าทางไอ้เขี้ยวเพชร เหมือนจะไม่ใช่การหนี หรืออาจจะไม่ใช่ฝีมือมันจริงๆ
น้ำและฟ้าจงมาเป็นพยานคำสาบานนี้มีค่ายิ่งใหญ่จะดูแลเธอตราบจนเสียง